มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เราตั้งเป้าหมายของเราให้เป็นองค์กรที่เรียกว่าเป็น ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ แปลว่าคาร์บอนที่เราผลิตขึ้นมาสร้างขึ้นมาจากชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะต้องลดลงเท่ากับคาร์บอนที่เรา ทดแทนชดเชยได้นะครับ สิ่งที่เราทำเป็นรูปธรรมเลยคือว่าอย่างนี้ครับ ตั้งแต่อันแรกเลยนะฮะ เราเพิ่มการใช้ พลังงานไฟฟ้าโดยใช้ โซล่านะครับ อันนี้เราทำทั้งมหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย โซล่าที่เราใช้ในในมหาวิทยาลัยที่เรียกว่าโซล่าหลังคาโซล่าเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เมกนะครับ ก็เรียกว่า น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในแง่ของโซล่าที่ทำจากหลังคานะครับ และในนี้เราจะทำให้โซล่าจากตึกนี้ถ้ายังไม่ใช้จะไหลไปอีกตึกหนึ่งได้นะครับ มีการ เรียกว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผ่านระบบบล็อกเชนนะครับ ซึ่งระบบนี้เมื่อถ้าถ้ารัฐบาลขยายเปิดกว้างเมื่อไหร่เนี่ยสามารถเอาไปขยายผลได้ว่าแต่ละหน่วยงานที่สร้าง ไฟฟ้าจากโซล่าแล้วจะขายให้อีกหน่วยงานหนึ่งทำอย่างไรนะครับ เรามีเราก็เตรียมการตรงนี้ไว้ทดลองระบบของเราไว้นะครับ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่ทำให้เราลดการใช้ ลดการใช้ปล่อยคาร์บอนนะครับ อันที่สองคือว่าเราจัดการเรื่องขยะครับ เราจัดการขยะในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเรียกว่า ไม่มีไปไปฝังกลบเลยนะครับ เราขยะที่ได้ที่เกิดขึ้นนะครับที่แยกแล้ว หลังจากที่แยกแล้วก็เอามาหมักนะครับ หมักให้ได้แก๊ส เอาแก๊สเนี่ยมาปั่นไฟนะครับ เป็นไฟฟ้าใช้นะครับ และขณะเดียวกันก็เอาแก๊สเนี่ยมาทำให้บริสุทธิ์บริสุทธิ์มากๆเลยครับ แล้วก็เอาไปเติมเป็นเติมในรถนะครับ วิ่งเป็นรถที่เรียกว่ารถเอ่อ เอ็น จี วี นะครับ รถที่ทำจากเติมจากแก๊สธรรมชาตินะครับ ถามว่าทดเราทำนี้มาได้แค่ไหนเราแก๊สที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเติมใช้เติมรถเรา สี่ถึงหก คันนะครับ วิ่งรับส่งในข้างใน แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยระบบนี้เราได้ขยายผลไปที่ปตทนะครับ ปตทได้เอาระบบนี้ ไปทำที่ปราณบุรีนะครับ เราเอาความรู้ของเราเนี่ยไปใช้ไปทำกับโรงงานที่ผลิต ปาปาล์มน้ำมันนะครับ แล้วก็เอาน้ำเสียเนี่ยมาทำให้เกิดเป็น แก๊ส แล้วก็เอามาทำให้ปั่นให้เกิดเป็น โทษไม่ได้ปั่นเอามาทำ purify ทำให้บริสุทธิ์นะครับ แล้วเป็นแก๊สธรรมชาติเติมในปั๊มน้ำมันปตทที่ปราณบุรีปั๊มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ ใช้โซล่าจัดการขยะนะครับ อันที่สามที่เรา ดำเนินการให้สู่ความความเป็นคาร์บอนเป็นศูนย์นั่นก็คือการที่เราจะพยายาม ลดการใช้นะครับ ตอนนี้เรารณรงค์เรื่องของการนำของที่มีอยู่มาใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์ รีไซเคิล reuse นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือสร้างจิตสำนึกให้กับบุคลากรกับนักศึกษาว่า ทุกกิจ